ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับอ่ะพบกับผมเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้ ผมอาจารย์ Narongsuk Boonsri นะครับ ก็จะมา อ่ะสอนการหาลิมิตของฟังก์ชันนะครับ ซึ่งอ่าอันนี้ก็เป็นลิมิตการหาลิมิตง่ายๆ แบบฟังก์ชันก็ยังง่ายๆนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาแคลคูลัสหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ สำหรับการหาลิมิตฟังก์ชัน บางฟังก์ชันที่มันง่ายๆอย่างเช่นตัวอย่างข้อหนึ่งของเราเนี่ย ข้อหนึ่งของเรานะครับ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันพหุนามง่ายๆการหาลิมิตก็สามารถที่จะแทนค่าเข้าไปได้เลย แทนค่ายังไง ข้อนี้บอกว่าให้หาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้สอง ของฟังก์ชันนี้ เราก็สามารถที่จะเอาสองไปแทนค่า x ทุกตัวได้เลยนะครับ แทนค่าออกมาเป็นเท่าไหร่ แทนค่าออกมาก็จะเป็น สองยกกำลังสามบวก สองคูณ สามบวกหนึ่ง สองคูณวงเล็บสามบวกหนึ่งนะครับ ซึ่งเท่ากับ เท่าไหร่สองกำลังสามได้แปด บวกกับสองคูณสามเป็นหกแล้วก็บวกหนึ่ง แปดบวกหกบวกหนึ่งก็เป็น สิบห้านะครับอ่ะอันนี้คือง่ายๆจริงๆฟังก์ชันในรูปแบบนี้ก็สามารถแทนค่าเข้าไปได้เลย อ่ะ ทีนี้ อ่ะถ้าเป็นเศษส่วนบ้างล่ะ ถ้าเป็นเศษส่วนอย่างเช่นข้อนี้อ่ะลอง x เข้าใกล้สองเช่นกัน ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ อ่าเราก็ลองแทนค่าเข้าไปก่อนใช่ไหมลองใช้วิธีแรกเข้าไปก่อนดูว่าจะใช้ได้ไหม ลองแทนค่าเข้าไปนะครับก็เป็น สองยกกำลังสี่ลบ สองคูณสองส่วนด้วย สองบวกสอง เท่ากับเท่าไหร่ สองกำลังสี่ได้สิบหกลบสองคูณสี่ สองคูณสี่อ่ะสองคูณสอง สองคูณสองได้สี่แล้วก็ สองบวกสองก็เป็นสี่ ก็จะเป็น สิบสองส่วนสี่หรือเท่ากับ สามนั่นเอง ถ้าเป็นตัวเลขถ้าแทนค่าแล้วออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ เราก็สามารถใช้วิธีนี้แล้วก็ตอบได้เลยว่า ลิมิตข้อนี้เป็นสาม ทีนี้ เรามาดูข้อที่ เราแทนค่าแล้วมันเกิดปัญหาขึ้น แทนค่าแล้วมันเกิดปัญหาขึ้น ปัญหายังไง ปัญหาสมมุติว่าเราลองแทนค่าเข้าไป อ่ะ ลองแทนค่าเข้าไปเนาะ อ่า ก็จะเป็น สองกำลังสองลบกับห้าคูณสอง บวกหกส่วนด้วย สองลบสอง อ่า อ่า ก็เริ่มเห็นปัญหาแล้ว ส่วนเป็นศูนย์แน่นอน อ่ะ ก็เป็น สี่ลบ สิบ บวกหกส่วนศูนย์ หรือว่าเท่ากับ ศูนย์ส่วนศูนย์ อ่ะ ศูนย์ส่วนศูนย์ในทางคณิตศาสตร์ อ่ะ ศูนย์ส่วนศูนย์ในทางคณิตศาสตร์เรายังไม่นิยาม อ่ะ ก็คือยังตอบศูนย์ส่วนศูนย์ไม่ได้ อันนี้บอกเขาเรียกว่าอยู่ในรูปแบบ ยังไม่กำหนด อยู่ในรูปแบบ ยังไม่ กำหนด อ่ะ พออยู่ในรูปแบบยังไม่กำหนด ดังนั้นเราก็ต้องหาวิธีอื่นในการที่จะ มาหาค่าลิมิตของมัน แสดงว่าเราใช้วิธีการแทนค่าธรรมดาไม่ได้ อ่ะ ดังนั้นวันนี้ก็ อ่ะ จะมาแนะนำเทคนิคหนึ่งที่จะใช้กับ อ่ะ ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ ก็คือ อ่ะ ข้อนี้เราจะใช้เทคนิคการแยกตัวประกอบ อ่ะ เพื่ออะไร เพราะว่าเราเห็น x ลูกเข้าสู่สองแล้วตรงนี้ มันทำให้เป็นศูนย์ ดังนั้นเทคนิคแรกก็คือเราลองแยกตัวประกอบของข้างบนดู ว่าแยกเสร็จเราสามารถมาตัดตัวที่ทำให้เป็นศูนย์ได้ไหม อ่ะ เราก็มาดูนะครับ อ่า ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้สองของ x กำลังสองลบ ห้า x บวกหกส่วนด้วย x ลบสองอ่ะ เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้สอง อ่ะ ข้างบนเราจะแยกตัวประกอบของพหุนามกำลังสองก็จะแยกมาเป็นสองวงเล็บ อ่ะ แยกเป็นอะไร x กำลังสองลบ ห้า x บวกหกก็แยกเป็น x ลบ สองกับ x ลบสาม อ่ะ ข้างล่างก็เป็น x ลบสอง จะเห็นว่ามันเกิดพจน์ x ลบสองขึ้นมาเพื่อจะมาตัดกับ อันข้างล่างพอดี ดังนั้นเราก็ตัดกัน อ่ะ ตัดกัน ดังนั้นพอตัดกันเสร็จเหลือแค่อะไร เหลือแค่ลิมิต ของ x ลบสามแค่นั้นเอง อ่ะ x ลบสามเมื่อ x เข้าใกล้สอง ทีนี้พอกลายเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เศษส่วนแล้ว ใช่ไหมเราก็ใช้เทคนิคเหมือนกับข้อแรกข้อสองก็แทนค่าเข้าไป ก็จะเป็นลิมิตอ่ะไม่ต้องใส่ลิมิตแล้วแทนค่าเข้าไปก็จะเป็น สองลบสามซึ่งเท่ากับ ลบหนึ่งนั่นเอง อ่ะ ข้อนี้เราก็ตอบเป็น ลบหนึ่งแค่นั้นเองอ่ะ ข้อนี้ก็คือใช้วิธีแยกตัวประกอบก่อนที่เราจะแทนค่าเข้าไปอ่ะ ทีนี้มันก็มีบางฟังก์ชันอ่ะดูนะครับ อ่ะบางฟังก์ชัน เราไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ อ่ะ บางฟังก์ชัน ก็ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ เช่นฟังก์ชันนี้ อ่ะข้อนี้ถ้าลองแทนค่าเข้าไปจะเป็นอะไรแทนค่าเข้าไปก็จะเป็น ศูนย์ส่วนศูนย์เช่นเดิมซึ่งอยู่ในรูปแบบไม่กำหนด ดังนั้นเราก็ต้องมาใช้วิธี อื่นๆอ่ะวิธีที่จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราเห็นมันอยู่ในรูป square root อย่างนี้ อ่ะเราควรที่จะใช้วิธี การคูณด้วย conjugate ของมันเข้าไป อ่ะวิธีคูณด้วย conjugate ของมันเข้าไป อ่ะแต่ไม่ใช่ว่าทุกข้อจะใช้วิธีนี้ได้นะครับ อ่ะข้อนี้เราลองดู ลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้สาม ของ square root x ยกกำลังสองบวก สิบหกลบห้าส่วนด้วย x ลบสาม อ่าเท่ากับ ตอนนี้เรายังไม่ได้แทนค่าเข้าไปเราต้องเขียนลิมิต เสมอนะครับ อ่าเท่ากับลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้สาม ของ square root x กำลังสองบวกสิบหก ลบ ห้าส่วนด้วย x ลบสาม อ่ะทำไมเขียนตัวเดิมตอนนี้เราจะคูณด้วย conjugate conjugate ของตัวไหนเนี่ย conjugate ของตัวข้างบนนี้ เราก็มองเป็นสองก้อนก้อนนี้กับก้อนนี้ conjugate ของมันจากลบก็กลายเป็นบวกดังนั้นก็เลยคูณด้วย square root x กำลังสองบวกสิบหก บวกห้า ส่วนด้วย อ่ะเราคูณเราก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ค่ามันเท่าเดิมก็จะเป็น square root x กำลังสองบวกสิบหก บวกห้า อ่ะพอคูณกัน เราสังเกตว่าก้อนนี้กับก้อนนี้เป็นก้อนเดียวกัน ก้อนนี้กับก้อนนี้เป็นก้อนเดียวกัน ต่างกันแค่เครื่องหมายลบกับบวก ดังนั้นเราสามารถมองเป็นผลต่างกำลังสองและเขียนอยู่ในรูปผลต่างกำลังสองได้ ก็จะเท่ากับ ลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ สามอ่ะตัวข้างบนผลต่างกำลังสองก็จะกลายเป็น square root x กำลังสองบวกสิบหกทั้งหมดกำลังสองลบกับ ห้ากำลังสอง อ่ะส่วนข้างล่างเราทำอะไรกันไม่ได้ก็เขียนอยู่ในรูปการคูณกันธรรมดา ก็จะเป็น x ลบสามคูณกับ square root x กำลังสองบวกสิบหกบวกห้า อ่ะ เรายกกำลังสองเสร็จ อ่ะเราก็ทำเป็นกำลังสองอ่ะยกกำลังสองหาค่าออกมา ก็จะเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ สาม อ่ะ square root ยกกำลังสองทำให้ square root หายไปก็จะเป็น x กำลังสองบวก สิบหก ลบกับห้ากำลังสองเป็น ยี่สิบห้า ข้างล่างยังทำอะไรกันไม่ได้ก็ยังเขียนไว้เหมือนเดิม คือ x ลบ สาม คูณกับวงเล็บ square root x กำลังสองบวกสิบหกบวก ห้า อ่ะ ถัดจากนี้ สิบหก กับ ยี่สิบห้า สามารถบวกลบกันได้ เราก็บวกลบกัน ก็จะเท่ากับลิมิต ข้างบนเหลือเป็น x กำลังสองลบเก้า ส่วนด้วย x ลบสาม คูณกับ square root x กำลังสองบวกสิบหกบวก ห้า เมื่อ x เข้าใกล้สาม ต่อไปเราทำยังไง พจน์ที่ทำให้ส่วนเป็นศูนย์ตอนแรกคือพจน์ไหน คือพจน์ที่เป็น x ลบสามใช่ไหม ดังนั้นเราก็ต้องกำจัดพจน์นี้ จะกำจัดยังไงเราก็มอง x กำลังสอง ลบเก้าเราสามารถมองเป็นผลต่างกำลังสองอีก กระจายจาก อันนี้เป็นสองวงเล็บ ดังนั้นก็จะเท่ากับลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ สามของ x ลบสามคูณกับ x บวกสาม ข้างล่างเหมือนเดิมก็คือ x ลบสามคูณกับ square root x กำลังสองบวกสิบหกบวกห้า อ่ะเกิดพจน์ x ลบสามมาสองตัวเป็นเศษกับส่วนก็สามารถตัดกัน ตัดกันเสร็จเหลืออะไร ตัดกันเสร็จก็เหลือเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้สาม ของ x บวกสามส่วนด้วย square root x กำลังสองบวกสิบหกบวกห้า อ่ะไม่มีพจน์ x ลบสามข้างล่างแล้ว ส่วนไม่เป็นศูนย์แน่นอน เราก็ลองแทนค่าเข้าไป ก็จะเป็น สามบวก สาม ส่วนด้วย square root สามกำลังสองบวกสิบหก บวก ห้า อ่ะเท่ากับสามบวกสามเป็นหกส่วนด้วย อ่า square root สามกำลังสองบวกสิบหกได้เท่าไหร่ ก็คือ square root ยี่สิบห้า บวกห้า root ยี่สิบห้าเท่ากับห้าดังนั้นก็เป็นหกส่วนด้วย ห้าบวกห้าหรือเท่ากับ หกส่วนสิบนั่นเอง แทนค่าออกมาเป็นอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือ คำตอบที่เราต้องการ อ่ะอันนี้ก็คือลิมิตของฟังก์ชันที่เราหา ลิมิตออกมานะครับ ตอนนี้ก็สอนไปสองเทคนิคนะครับ ก็คือ แยกตัวประกอบกับคูณด้วย conjugate นะครับ อ่ะอย่างไรก็ตามนะครับอ่ะสองวิธีนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นแค่ อ่าวิธีบางวิธีที่สามารถหา หาลิมิตของฟังก์ชันได้นะครับแต่แล้วก็จำกัดด้วยว่าเป็นฟังก์ชันแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ บางฟังก์ชันก็ก็อาจจะไม่สามารถหา ลิมิตโดยวิธีอย่างนี้ได้นะครับ ก็ สำหรับตัวอย่างอื่นหรือว่าที่ใช้วิธีแบบอื่นเราก็ต้อง ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ